สวัสดีครับ วันนี้สิบห้านะครับมาอัปเดตนะครับ อายุลูกหมู สาม เดือนนะครับ สาม วันนะครับเลขสวยเลย สาม เดือน สาม วันมื้อนี้วันที่สี่มีนาเขาครบ สาม เดือนที่มาอยู่นี่นะครับกะจะพามาชมว่า หมูขุนอยู่ในระบบฟาร์มปิดเนี่ย ที่เขากินอาหารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เขาสิมีขนาด สาม เดือนตัวโตตัวใหญ่ซ้ำได้แล้วว่าอีกเดือนกว่าเขาก็ได้จับขายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปชมนะครับผมก่อนอื่นก่อนเขาฟาร์มเขาต้อง คือเกาจุ่มน้ำใส่เกลือบูดนะครับ จุ่มน้ำที่บ่อฆ่าเชื้อก่อน น้ำในใจวันห้าถึงสิบวินะครับ มีสองบ่อครับ อ่ะเข้าไปทีนี้ ตามมาเลยครับ นี่ก็เป็นหมูนะครับ อายุสามเดือนสามวันนะครับเห็นไหมครับตัวใหญ่ก็ตอนสองเดือนที่ผมมาทายบักคักเลย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณห้าสิบหกสิบโลแหละครับ ว่าเขาไปแล้วญาติเขากัดเพราะว่างวดก้อนมันเขาไปแล้วกัดขาผมจนแดงเบิด อ่ามาดูเลยทีนี้ ตอนนี้จะเป็นช่วงให้อาหารเขาครับช่วงแรกนะครับ มาเบิ้งมาเบิ้งหาเพิ่นให้อาหารกันเยอะ คอกนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับอาหาร ประมาณเท่านี้ เขาก็จะกินตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็ได้โตตัวโตเร็วนะครับ
ไม่ เป็นเดียว เป็นแดงเป็นเดียว ดูดูความสูง ดูเป็นความสูงเป็นนะครับ เป็นเป็นสะดวกครับ อ่า โยกกับเทิน โยกจะหมุน อ่า
อันนี้เบอร์ใหญ่แล้วเบอร์สามศูนย์สาม สำหรับหมูโตเนาะมันจะมีสามศูนย์สี่
บัวครับนี่เบอร์สามเบอร์เดียว
เมื่อก่อนมันจะมีสามศูนย์สี่แต่ตอนนี้ขยับมาสามศูนย์สาม
ครับ
เพิ่มสารอาหารมันใหญ่เร็วขึ้นเนาะ
เบอร์เดียวได้
เข้าประเทศเลยครับ แล้ว นะครับ มื้อกับบกครับ เขากินแป๊บเดียวเขาตัวใหญ่ ข้าวเดียวกับเบิร์ดละ ที่มืออื่นจะมีแต่มืออื่นจะเป็นของในช่วงของการทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมครับเขาขี่ๆเต็มคอกเลย เขาจะโศกขี่นะครับ กวาดลงไปแล้วก็ใส่น้ำล้างตอนที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะอันนี้คือเขายิ่งโตเนี่ย ขี่ก็จะยิ่งหลายเห็นไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
อืม มันก็อยู่อยู่ที่ความ หนึ่งสมบูรณ์บ่เคยป่วยสองกินอาหารเก่งเขาก็จะตัวใหญ่เป็นพิเศษ การให้อาหารเนี่ยบางฟาร์มมันก็มีไซโล่ครับไซโล่จะติดแขน แต่ว่าตอนนี้ถ้าได้ติดนะครับจะขึ้นด้วยที่เงินทุนเฮาถ้าได้หลายนะครับก็เลยให้ได้ติดไซโล่นะครับ ที่จะ ต่อหาเรื่องตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตาย แปดสิบเมื่อหนึ่ง เป็นข้าว ครับ คนที่ผู้คน แปดสิบเอ็ดครับ ก็ภาคไทย
ยับ
ครับ ระว่างน้ำตามลม มื่อนี้กับพามาช่วงความน่ารักของลูกหมูครับ อายุสามเดือนสามวันเนาะ
แต่ละคอกมีจักตัว
แต่ละของแต่เล็กน้อยๆเนี่ย มันจะมีห้าสิบโตโดยประมาณ แต่ ป่วยแล้วก็ตายออกไป ก็มีตอนนี้ยอดตายอยู่ที่แปดสิบโตแล้ว พี่น้อง
ถือว่าหลายหรือน้อย
หลาย แต่ว่ามันก็เคยมีตายเป็นร้อย
เป็นนำ
แต่ว่า
น้ำหนักได้
อ่า มันก็ หน้าหนาวครับ มันเอายาก เนาะ มัน มันดูแลยาก ก็ต้องทำใจครับ ช่วงหน้าหนาวเลี้ยงหมูบ่ค่อยได้ดีจักเทื่อ <laughs> มันตายเนาะ
แทนที่หน้าร้อนสิตาย
อืม มันเป็นโรคมันไอ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยโรคมันจะป่วยบ่อยนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็พามาชุบทั่วมาชม อัปเดตลูกหมูขุนนะครับ อายุ สาม เดือน สาม วันมาโตใหญ่ส่ำใดแล้ว น้ำหนักโดยประมาณที่ผมบอกไปก็คือ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลโดยประมาณนะครับ อีกเดือนครึ่งนะครับ เขาจะใหญ่ถึงร้อยกิโลบอลเนี่ยต้องติดตามชมกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ กดติดตามช่องผมไว้เด้อผู้ใดมักเบิ่งหมูอยากเลี้ยงหมูอยากมีฟาร์มหมูแบบนี้อยากมีฟาร์มหมูระบบปิดนะครับ ให้กดติดตามช่องผมไว้เด้อครับเด้อ A and N Channel ครับผม อ่ามื้อนี้กะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย